นะครับ ติดสติกเกอร์เรียบร้อย อันนั้นบ้านดอนนะครับ อันนี้บัวลายนะครับ ติดอำเภอบัวใหญ่นะครับ โคราชเบิดทุกคันนะครับนี่ อันนี้กรณีเพิ่นเอารถมานะครับ เฮาก็ติดให้นะครับ พุ่นรถหกล้อแล้วแก่มานะครับ พุ่นครับ ออเดอร์มันหลายครับ ผู้ใดที่สั่งนะครับเด้อ สั่งไว้เป็นเดือน สั่งไว้แต่ไปก่อนใช้งานเป็นเดือนแห่งดีพี่น้องเด้อ เนี่ย พอถึงเวลาเฮาสิได้ใช้งานเลย มันดีสำหรับเฮานะครับ ยกสูงนะครับเด้อพุ่น นี่ครับ ของนายศนะครับผม อ้ายละซ้ายรู้จักกันนะครับ ลึงกัน เรานะครับ มันเราได้ถอนไว้แล้ว จนมันสิเน่าแล้วนะครับผม ตัวนี้ มันเราสิเน่าเบิดแล้วครับ บ้านดอน บ่ว่าแต่ผู้ใดครับ เขตนี้เป็นดินทรายนะครับ เน่าเบิดนะครับ อันนี้ก็บัวลายกับดินทรายกัน ติดให้มันครบนะครับผม หลังจากมาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ไปติดนะครับ เดินสายจากสระแก้วไปฮอดกาญนะครับ ท่ามะกานะครับเด้อ สามคันรวดนะครับ ในรอบบังหันเนี่ยนะครับ มาถึงประมาณ 1 ทุ่มนะครับ ของมื้อคืนนี่แหละ นี่ก็เช้า ยามเช้าก็ตื่นมาแต่ 2 โมงเช้านะครับ มาติด L4708 สีน้ำเงินกระบอกเหลืองนะครับผม ของอ้ายอยู่เลาะๆบ้านนี่แหละ ซาตัวเบิ่งน้ำมันบ่ทันแล้วอยู่เนาะ โอ้ นี่ครับ 47 อ่ะ โอ้ย นี่ครับ ของนายศนะครับ อ้ายเราดูจักกันอยู่นี่นะครับ เฮ็ดให้งามๆไปเลยนะครับ ติดช่วง 2 โมงเช้านะครับ แล้วก็ของอำเภอบัวลายนะครับ เพิ่นก็เอารถมาคือกันนะครับ ตัวนี้ อันนี้อยู่บ้านดอนซึมช้างนะครับ ตัวนี้ของนายศ เหล็กรางน้ำคือเก่าเหรอครับ ตัวนี้ ใช่ล่ะ เขาเฮ็ดระบบน้ำมันอยู่นะครับเด้อ มันกำลังต่อ เอาไปไสอ่ะ สายมันก็ทันได้แก้อยู่ มันต่อระบบน้ำมันจังได๋วะ โอ้ยเนาะ ต้องแก้สายให้มันพร้อมตัว เดินตัวนี้ก่อนรอเลย แล้วก็ไปจุกปั๊บมันตัว มันอิหยังเข้าบ่ได้ก็ มันเป็นหยัง โอ้ เออ อันนี้ก็ 36 แรงนะครับ ตัวนี้นะครับ กำลังต่อเลยครับ สองคันรวดนะครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็นของนี่แหละครับ ที่สิขึ้นไปห้าคันรวดนะครับ ตัวนี้ 50 แรงนะครับ กาฬสินธุ์สมเด็จ 47 แรง กาฬสินธุ์สมเด็จ แล้วก็เหลืออีกคันหนึ่ง 50 แรง กาฬสินธุ์สมเด็จคือกัน อำเภอสมเด็จสามคันรวดนะครับ แล้วก็ที่ไปเฮ็ดของนั่นแหละ กำลังเฮ็ดของจอห์นเดียร์ 40 แรงอยู่ไอ้พนมไพรอยู่นะครับผม จังหวัดไอ้ร้อยเอ็ดนะครับ ร้อยเอ็ดก็สองคันนะครับผม 50 แรงคือกันเหรอวะ จำบ่ได้พี่น้อง อยู่เทิงกระดาน อันนี้ก็เป็น 36 แรงนะครับตัวนี้ นี่ครับ พากันเร่งงานให้ FC เฮานะครับ เพราะว่ามันสิตกกินนรกแล้วเฮาก็ต้องเร่งให้นะครับ นะครับน่าและตนทุกคน <laughs> เพราะว่ามันต้องฟ้าวแล้ว ฝนปีนี้ดีนะครับ ถ้าเป็นดินเหนียวก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าถ้าผู้ใดเป็นดินทรายนะครับ มันสิตกกินนรกนะครับ ฝนตก หลายๆ แล้วพอแดดออกปุ๊บมันสิสุกทันทีนะครับหัวมันเฮาเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องฟ้าวเร่งเอาออก ผมก็ต้องเร่งงานของผมให้ใช้งานได้กันนะครับมีแต่คนหัวมันตกกินนรกเบิดนะครับ ที่เพิ่นมาเอาเนี่ย มีแต่คนที่หัวมันที่ตกกินนรกเบิดเลยนะครับ เพิ่นมาเอาอันนี้ ไอ้พ่อเราอยู่จังอำเภอไอ้บัวลาย นะครับ จังหวัดโคราชเฮาน่ะอันนั้นอยู่บ้านดอนทึบช้างอำเภอบัวใหญ่นะครับแต่ว่าเขตติดต่อกับบ้านผมนะครับคนดูกัน นะครับพี่น้องเด้อ โอเคนะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาติดตามแล้วนะครับแต่ว่าก็บ่ทันแล้วดีปานใดพี่น้องเด้อกำลังทำการติดสติกเกอร์อันนี้ก็ติดทันแล้วนะครับเด้อนี่ กำลังติดสติกเกอร์อยู่ก็สองคันนะครับผมมื้อนี้ อยู่อู่เฮานะครับอันนั้น47นี่36นะครับ กำลังอันนั้นลองระบบน้ำมันอยู่ครับอันนั้น อีกน้อยเดียวก็เสร็จแล้วนะครับติดสติกเกอร์เรียบร้อยอันนั้นบันดอนนะครับอันนี้บัวลายนะครับติดอำเภอบัวใหญ่นะครับโคราชเบิดทุกคันนะครับนี่ อันนี้กรณีเพิ่นเอารถมานะครับเฮาก็ติดให้นะครับปุ่นรถหกล้อแล้วแกมานะครับ ปุ่นครับออเดอร์มันหลายครับผู้ใดที่สั่งนะครับเด้อ สั่งไว้เป็นเดือน สั่งไว้แต่ไปก่อนใส่งานเป็นเดือนแห่งดีพี่น้องเด้อเนี่ย พอถึงเวลาเฮาสิได้ใส่งานเลยมันดีสำหรับเฮานะครับ ยกสูงนะครับเด้อพุ่น นี่ครับของนายศนะครับ ผมอ้ายละซ้ายรู้จักกันนะครับลึงกัน เรานะครับ มันเรา ได้ถอนไว้แล้ว จนมันสิเน่าแล้วนะครับ ผมตัวนี้ มันเราสิเน่าเบิดแล้วครับบันดอนบ่ว่าแต่ผู้ใดครับเขตนี้เป็นดินทรายนะครับเน่าเบิดนะครับ อันนี้ก็บัวลายกับดินทรายกันติดให้มันครบได้ไหมสติกเกอร์ไหม พวดอะ <laughs> โอ้ติดดีๆติดดีๆ อันนั้นลองระบบน้ำมันอยู่ครับเด้อสตาร์ทเครื่องระบบน้ำมันให้เครื่องมันฮ้อนนะครับก่อน เพราะว่าเราต้องเบิ่งระบบน้ำมันให้มันดีนะครับ ครับ เพื่อมันบ่ได้บ่มีปัญหานะครับ งานเร่งขนาดพี่น้องมีแต่คนเร่งๆผมก็หัวหมุนด้วยกันบ่แม่นหยังดอกมัน เฮ็ดจังไดก็มีแต่คนฟ้าวๆมาสั่งตอนฝนลงจังซี่นะครับสั่งตอนที่ใช้งานจังซี่แล้วมันสั่งพร้อมกันบัดที่นี่ เพราะว่าส่วนมากมันสำปะหลังนะครับเวลามันออกมันสิออกพร้อมๆกันเบิดนะครับทั่วประเทศไทยเนี่ย มีบางโซนบางหม่องเท่านั้นที่ว่ามันออก คนละเดือนคนละปีคนละอัน ไอ้เทืองที่นะครับพี่น้อง อันนี้ลองระบบอยู่ ของบ้านดอนใกล้ๆกันเนี่ยครับผมมาแม่มห่างกัน5 โล นี่แหละ5 โลกว่านะครับเพิ่นก็มาเอานำเฮา เนี่ย นะครับข้อดี ของการใส่กระบอกไม้เป็นจังซี่แหละครับ สองคันเลยนะครับเด้อ สวยๆเลยนะครับตัวนี้ ส่วนมากก็กระบอกเดียวพี่น้องราคามันก็บ่สูงมากนะครับผมมันก็ยกได้ก็บ่แตกต่างกันหลายหรอกครับ มันแตกต่างกันเฉพาะการมองเห็นนิดๆแค่นั้นเองครับแต่ว่าถ้าเฮาใส่คุ้นใส่หยังแล้วก็บ่มีปัญหาหยังครับผมแต่ผมก็ใส่มาหลายปีแล้วก็บ่เห็นว่ามันเป็นหยังเลยล่ะก็ใส่ปกติไปนะครับ ตอนใส่ปากฉลามข้างหน้าแล้วนี่เด้อนี่นะครับกำลังติดสติกเกอร์นี่เฮ็ดแบบนี้นะครับเฮาติดสติกเกอร์กำลังติดสติกเกอร์ นะครับ สวยๆนะครับตัวนี้ระบบแยกระบบเบิดแล้วครับผมพี่น้องดึงกับดึงใกล้ๆดึงง่ายๆนะครับ นี่แหละเฮ็ดง่ายๆนะครับดึงง่ายๆกันเลย เอาคีมมาคีบกลัวไปใส่ คีมมาคีบกลับให้เราเนี่ย นี่ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ2คันนะครับสวยๆเลยนะครับมื้อนี้ นี่ครับ36กับ47แรงนะครับผม โอเคนะพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ0981523040นะครับโทรกันเข้ามาทางจองได้เลยครับนี่ครับการันตีด้วยผลงานของเฮาแล้วก็ยอดสั่งนะครับหลายอีหลีนะครับส่วนมากเพิ่นเห็นแล้วก็บอกต่อๆกันนะครับบางคนก็บ่กล้าสั่งบ่ทันได้เห็นตัวแท้นะครับแม่นมันก็อาจสิเป็นไปได้บัดทีนี้พอแต่เห็นปุ๊บ โทรมาสั่งเลยนะครับเนี่ย เห็นหมู่ติดไปแต่ของโทรมาถามมือถือแต่บ่กล้าติดนะครับก็หลายคนบัดพอแต่หมู่เอาไปแล้วนะครับ กะเห็นผลงานปุ๊บโทรมาสั่งจึ๊บเลยครับเพิ่นบ่เตียใจหรือบ่มั่นใจจังซี่นะครับบัดพอแต่เพิ่นเห็นผลงานแล้วนะครับเพิ่นก็บอกต่อๆกันไปนะครับตอนนี้นะครับมีแต่ผลงานที่ว่าเขาบอกต่อๆกันนะครับที่พวกเขาได้ส่งให้ลูกค้าแต่ละหมู่บ้านหมู่บ้านเก่าๆแหละครับก็คือเพิ่นบอกต่อๆกันนะครับทุกมื้อนี้นะครับผมก็อัดวิดีโอให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับในทุกๆคลิปที่ผมไปถ่ายไปติดตั้งนะครับเด้อให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับ ส่วนมากนะครับตัวนี้เป็นงานบอกต่อกันนะครับทั่วประเทศเลยนะครับหมู่บ้านหนึงแล้วก็ เพิ่นก็บอกต่อว่าใส่งานจังซั่นจังซี่เพิ่นก็โทรมาหาแล้วก็สั่งเฮานะครับ บางคนก็พอในพร้อมปีนี้ก็เอาปีหน้าบางคนพร้อมเดือนนี้ก็เอาเดือนหน้าจังซี่นะครับก็คือให้มันมีเงินพร้อมเงินหยังนะครับเด้อ โอเคพี่น้องนั่นแหละเว้าก็ตามความจริงที่ผมนะครับปรากฏจังซี่ล่ะเว้าให้พี่น้องเขาฟังทุกคนนั่นแหละ สำหรับผู้ใดที่เอาไปใช้งานนะครับผมสวัสดีครับมาเจอกันขึ้นรถม่องเก่าเหมือนเดิมนะครับผมหลังจากติดตั้ง เรียบร้อยนะครับ2คันนะครับของนายศแล้วก็ขี่รถกลับบ้านนะครับประมาณ5-6 โลได้นะครับคันนี้ก็บ่ไกลนะครับใช้เวลาประมาณ คิดว่าประมาณ ชั่วโมงหนึ่งมั้งพี่น้องฮอดอำเภอบัวลายนะครับติดบัวใหญ่เฮาเนี่ยครับผม ตัวนี้เป็น36กระทัดรัดนะครับผม เฮ็ดตามส่วนตามสัดส่วนเลยนะครับผมเฮ็ด นี่ครับ ใส่เหล็กตัวเดียวกันเบิดนะครับผม แต่ว่าเฮาที่เฮ็ดให้มันกระทัดรัดนะครับลงตัวแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ นี่แต่ว่าถ้าเฮ็ดสั้นหลายผมก็ย้านคอมันบ่แข็งแรงเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันดูแล้วมันแข็งแรงที่สุดแหละครับพยายามปรับให้ทุกคนนั่นแหละ ปรับเรื่อยๆนะครับเบิ่ง จูนเรื่อยๆนะครับ โอ้สิแล่นขึ้นคูเลยป่ะ <laughs> ไม่ต้องเปิดล็อกกระโดดขึ้นเลย <laughs> ลูกเชน ไม่ต้องเปิดล็อกกระโดดขึ้นรถ เออ มันแรงรถมันแรงเนาะดูคนขับก็แรงแล้ว แรงไหมสดชื่น แรงปะ แรงไหม โอ้ กระติกอก่อนกระติกก่อน นะครับ FC ลุงชินก็หลายนะครับ นี่ เดี๋ยวเอากระติกออกให้พ่อแล้วก่อน กับบัวรายซิตี้ นะครับ อันนี้เขาสิไปเป็นงานโปรโมทนะครับเพราะว่ามีแต่คนมาบอกเราเอามาติดก่อนเอามาติดก่อนนะครับ สิเบิ้งนะครับผมได้เห็นแท้ครับผลงานเขาบ่ต้องห่วง ได้เห็นแท้ครับ รับรองครับผู้ใดมันตกขีนโลกต้องคิดถึงมันนะครับ ต้องคิดถึงเขาแหละ เอาอย่าง โอ้เราเลื่อมผ้า โอ้เลื่อมผ้า เอาผ้าโยนขึ้นรถให้เราเลย ผ้า15ผืน ผ้ากับผืนละ250 บาทนะครับเนี่ยได้1มัดไปเลยนะครับ เนี่ยเอาไปโยกมันใส่ รถนะครับหนีฉีดตมนะครับ เนี่ยถ้าผู้ใดมันกำลังตกขีนโลกต้องคิดถึงเขานะครับเพราะว่าบางครั้งปากตักเพื่อผู้ใดมีปากตักแล้ว มันออกบ่ได้นะครับมันมาติดโซ่เด้อ ว้ายอีหยังลิงมาจากทางไหนอีก ลงลงลงอย่ายกเราขึ้นไปเลยตก เรายังอายุหลายแล้ว
อายุ18เอง
<laughs> โอ้ สดชื่น โซ่ลุงชินไปดูโซ่ ถอดโซ่ก่อน แม่มเนี่ย มันเป็นเราห้องใหม่ไปซื้อ
โอ้หนักคนเดียว หนักจนห้อยเลย
ดีตัวมันบ่หักใส่หรอ ถอยเลย เพิ่นเสือมาได้ซื้อนะครับ มันก็เลยบีออกเลย นี่ครับขึ้นรถสวยๆให้พี่น้องเขาดูนะครับ นี่ละ กลับบัวรายไปโปรโมทที่บัวรายต่อเลยนะครับ อันนี้คือกรณีเพิ่นเอารถมานะครับผมให้พอเราไปเลยนะครับ นั่นแหละตัวเรามันเราดีโตกินนรกแล้ว เราว่าเหมามันไป30กว่าไร่ ปีว่าหันยังมีคนงานนะครับปีนี้เขาก็เฮ็ดของไผของมันนะครับ นี่แหละมันเกิดปัญหาเกษตรกรเขา ก็ปัญหาของมันเลยแหละครับการขาดแรงงานนี่ แล้วก็ฝนฟ้าบางปีก็ดีบางปีก็บ่ดีจังซี่แหละครับ แล้วถ้าเรามีเครื่องใช้นะครับ
มันดามไว้ตัว
อุปกรณ์เสริม เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายหรือ ขีดจำกัดของคนจังซี่มันก็ซอยเฮาได้หลายนะครับเด้อเนี่ยสมมุติว่าน้ำท่วมเฮาแบกบ่ได้เด้พี่น้องมันเมื่อยขาพอแฮงเด้แต่ว่าถ้าเฮามีตัวนี้นะครับ แม่นมันสิโลมหรือจังใดเฮาก็โยกออกมาใส่รถ10ล้อรถ6ล้อได้รถอีแตนได้รถสลีได้เบิดนะครับ เฮาจอดไปไกลๆก็ได้นะครับเฮาก็สามารถยกออกมาได้สบาย ซึ่งน้ำหนักมันก็บ่ได้หลายจนเกินไปนะครับ ถึงที่ติดนะครับ ผม การยกเขาก็ต้องเบิ่งจังหวะจังหยังมันพร้อมนะครับบ่แม่นว่าเฮาสิยกดึกเอา เห็นว่ามันแล่นในตมได้ก็สิยกบักโคตรหนักมันก็เป็นไปบ่ได้เลยครับ เขาต้องเบิ่งจังหวะจากโคนมันนะครับ ในการยกนะครับ เอาจั่งซั่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวพวกเราไปพ้อกันอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดกับกาฬสินธุ์กันต่อเลยนะครับหาคันรวดนะครับ